ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะ ของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟัง กันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกัน โยมสามารถที่จะ รับฟังรายการธรรมะ ของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ได้ทางหอกระจายข่าว บ้าง บางท่านก็ฟังทาง วิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ถ้าต่างจังหวัดก็ฟังทางรายการของคุณโยมพิวิทย์สวรรคโลก คนสู้ชีวิต หลายจังหวัดด้วยกันคุณโยม แล้วก็บางท่านก็ฟังทาง YouTube ฟังได้หลายอย่าง ทาง YouTube ก็พิมพ์ไปที่คำว่า ธรรมะสว่างอารมณ์ กับหลวงน้าเสน่ห์ ก็จะได้ยินเสียงธรรมทุกวันเหมือนกันคุณโยม การฟังธรรมนั้นนี่ ในสมัยอดีตโบราณกาลเนี่ย จะต้องเดินทางไปที่วัด หรือสถานที่แสดงธรรม หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องนิมนต์พระภิกษุมาแสดงธรรมที่บ้าน แต่ปัจจุบันนี้คุณโยม การฟังธรรมสะดวกมาก สามารถ ฟังจากอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชันได้ หลายช่องทาง และอย่างหนึ่งการฟังธรรมนั้น ก็ได้รับพระรานิสงส์ อย่างมากมายคุณโยม นอกจากการฟังธรรมจะถือว่าเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ เรียกว่า ธรรมัสวนามัย ก็คือการทำบุญหรือทำความดีด้วยการฟังธรรมแล้ว การฟังธรรมก็ยังให้อานิสงส์อีกหลายประการคุณโยม เรียกว่าการฟังธรรมเนี่ย ก็เป็นบุญหนึ่ง ในบุญกิริยาวัตถุ คือหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุนั่นเอง เหมือนทานศีลภาวนา ก็นี่ใน ธรรมสวนสูตร พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกะจกนิบาต ได้กล่าวว่าอานิสงส์ในการฟังธรรมนั้นมีห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ประการที่สอง ย่อมเข้าใจชัดเจน สิ่งที่ได้ฟังแล้ว ประการที่สาม ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ ประการที่สี่ ย่อมทำความเห็นให้ตรง ในที่เรียกทางภาษาบาลีว่า ทิฏฐิชุกรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ ประการสุดท้าย จิตของผู้ฟัง ย่อมผ่องใส อันนี้ใน ในพระสูตร ในพระสูตรที่เรียกว่า ธรรมสวนสูตร และอีกสูตรหนึ่งใน พระคุณสูตร พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย กล่าวว่าอานิสงส์ในการฟังธรรม เนี่ยมีหกประการ นะ อันนั้นมีห้า ของเดิมมีห้า ในธรรมสวนสูตร แต่ว่าใน พระคุณสูตรนี่มีหก ก็คือ หนึ่งจิตของภิกษุ ที่ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในการ คือในเวลาที่ใกล้ตายเนี่ย เขาจะเห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมแก่เธอจิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปส่วนเบื้องต่ำห้าเพราะได้ฟังธรรมเทศนา ประการที่สองจิตของภิกษุที่ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตายเธอจะได้เห็นตถาคต แต่ได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตย่อมแสดงธรรมแก่เธอ จิตของเธอก็ย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำ และประการที่สาม เอ่อ ไม่ไม่ได้เห็นตถาคตแล้วก็ไม่ได้เห็นสาวก แต่ย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งทำตามที่ได้ฟังแล้วได้เรียนมาแล้ว เมื่อตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งทำตามที่ได้ฟังมา ได้เรียนมา จิตก็หลุดพ้นจากสังโยชน์อีกเหมือนกัน ประการที่สี่ จิตของ ภิกษุนั้นนี่ย่อม ไม่น้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่ง ว่าอุปธิกิเลสในเวลาใกล้ตาย ก็จะได้เห็นตถาคตตถาคตย่อมแสดงธรรม แก่เธอจิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่ง อุปธิกิเลส เพราะได้ฟังธรรม ประการที่ห้า จิตของภิกษุหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์ อันเป็นไปในเบื้องต่ำจิตจิตเธอยังไม่น้อมไปนิพพานอันเป็นไปที่ สิ้นแห่ง อุปธิกิเลส เวลาใกล้ตายเธอไม่ได้เห็นตถาคตแต่เธอได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตย่อมแสดงธรรมแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพานเพื่อ นิพพานเป็นที่สิ้นไปแห่ง อุปธิกิเลส เพราะได้ฟังธรรม แล้วก็ประการสุดท้าย จิตของภิกษุ นั่นนี่ ที่ยังไม่น้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่ง อุปธิกิเลส เวลาใกล้ตายเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นตถาคตไม่เห็นสาวก แต่ว่าตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ที่เคยฟังมารู้มา พอเวลา ใกล้จะตายก็จิตก็น้อมไปในนิพพาน ให้สิ้นไปแห่ง อุปธิกิเลส เห็นไหมโยม นี่อานิสงส์ เยอะแยะเลยโยมอานิสงส์แห่งการฟังถ้า ลุงนาเจ้ามาพูดในเช้าวันนี้เนี่ย ก็คงไม่ไม่หมดนะ เพราะว่าในพระสูตรอานิสงส์ของการฟังเนี่ย มีมีมากมายเหลือเกิน คนในสมัยพุทธกาลเนี่ยให้ความสำคัญแก่การฟังธรรมอย่างมาก โดยไม่มีเรื่องอื่นๆมาเป็นอันตรายต่อการฟังธรรม นะยกตัวอย่าง เรื่องของ พระ ปิณฑปาติกะเถระ ว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยพระเถระได้นั่งฟังธรรมอยู่ ได้มีงู งูเขาเรียกงูอะไรงูขว้างค้อนตัวหนึ่ง ได้มา กัดท่านจนเนื้อหลุด เหมือนเอาคีมเนี่ยคีบเนื้อออกจาก จากจากตัวท่านนะจากตรง จากตรงหน้าแข้งอะนะ พระเถระมองเห็นงูขว้างค้อนคิดว่าวันนี้ เราจักไม่ทำอันตราย แก่การฟังธรรม ก็จึงจับงูใส่ลงในย่าม ผูกปากย่ามไว้ นะหลังจากที่งูกัดเลยนะโยมนะเจ้าก็จับงูเนี่ยมัดปาก ใส่ย่ามไว้แล้ววางไว้ที่ไม่ไกล นั่งฟังธรรมอยู่ อรุณขึ้นไป พิษงูก็สงบ นะพระเถระได้บรรลุผลทั้งสามพิษงูก็ได้ ไหลออกจากปากแผลลงดินไป อันนี้ในเรื่องที่หนึ่ง ในเรื่องที่สองได้เล่าถึงหญิงชาวบ้าน ในบ้าน บ้านอะไรนะเดี๋ยวบ้าน บ้านกระลุมพระ นะ บ้านกระลุมพระ หญิงคนนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านได้อุ้มลูกไปฟังธรรม ให้ลูกนอนพิง ต้นไม้ต้นหนึ่ง ตนก็ยืนฟังเทศน์ฟังธรรม ในระหว่างรัตติภาค งูตัวหนึ่งอยู่ มากัดลูกที่นอนอยู่ใกล้ๆแล้วก็หนีไป นางก็คิดว่าถ้าเราบอกว่าลูกของเราถูกงูกัดแล้ว จะเป็นอันตรายแก่การฟังธรรม เมื่อเรายังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ เด็กคนนี้ได้เป็นลูกของเรา มาหลายครั้งแล้ว เราจะประพฤติธรรมเท่านั้น แล้วก็ยืนอยู่ตลอดทั้งสามยามประคองธรรมไว้ ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล โยม เมื่อรุ่งอรุณ รุ่งอรุณขึ้นแล้วทำให้ พิษงูในบุตร ด้วยการทำสัจจกริยา แล้วก็อุ้มบุตรไป โยมเห็นไหม เขาเห็นธรรมะเนี่ย มีความหมายมากกว่าชีวิตของตนเอง มากกว่าชีวิตของลูก ไม่ทำลายธรรม และด้วยอานิสงส์แห่งการฟังธรรมก็ทำให้ พิษงูนั้นเนี่ย ไม่ไม่แล่นเข้าสู่หัวใจ ไม่ทำให้ถึงกับชีวิตโยม และอีกเรื่องหนึ่งในเมืองสาวัตถี ธรรมิกะอุบาสกโยม ธรรมิกะอุบาสกเนี่ย ได้บำเพ็ญกุศลเป็นนิจ ต่อมาได้เกิด ได้ ได้เกิดเป็นโรค โรคที่เกิดขึ้นแก่ธรรมิกะอุบาสกเพราะว่า อายุสังขารมันเสื่อมไป ไม่ใช่โรคโควิดเหมือนในปัจจุบันนะโยมนะ ก็นี่เขาอยากจะฟังธรรมโยม ก็จงก็จึงส่ง ส่งคนเนี่ย ไปสู่สำนักพระศาสดา แล้วกราบทูลขอพระองค์ได้โปรดส่งภิกษุจำนวนหนึ่ง นะไปแสดงธรรม แสดงธรรมให้แก่เขา เมื่อภิกษุ ได้ไปถึงแล้ว เขาได้กล่าวว่าขอพระผู้เป็นเจ้าจงสาธยายสติปัฏฐานสูตร โปรดกับผมเถิด ในระหว่างที่เราภิกษุได้สาธยายสติปัฏฐานสูตรนั่นเอง เหล่าเทวดาได้นำ รถหกคันประดับด้วยอลังการทุกอย่าง เทียมด้วยม้าสินทบพันตัวประมาณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์จากโลก เรียกว่าอะไรเทวโลกนะ ทั้งหกชั้น เพื่อมาอัญเชิญธรรมิกะอุบาสกเนี่ย ไปสู่เทวโลก ธรรมิกะอุบาสกไม่ปรารถนาจะเป็นอันตรายแก่ธรรม คือไม่อยากทำลายธรรม จึงกล่าวกับเทวดานั้นว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน จงรอก่อน นะโดยหลังจากนั้นธรรมิกะอุบาสกได้ถึงแก่ มรณกรรม แล้วก็ได้บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เห็นไหมโยม เพราะจิตในขณะที่กำลังฟังเทศน์ฟังธรรม จิตของธรรมิกะอุบาสกได้หลุดพ้น จากความเป็นมนุษย์ไปเกิดบนโลกสวรรค์ และถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องของอานิสงส์แห่งการฟังเทศน์ฟังธรรมมาเล่าให้โยมฟัง ทั้งหมด ในพระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน เรื่องเนี่ย ก็คงจะไม่ เวลาคงไม่พอแน่นอน สรุปให้ญาติโยมฟัง สั้นๆว่าการที่จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น ไม่ใช่ของง่ายคุณโยมเป็นของที่ยาก นะในสมัยอดีต สมัยปัจจุบัน หาฟังได้ง่าย ใช่ไหมโยมทางวิทยุก็มีทางหอกระจายข่าวก็มี ทางซีดีทาง YouTube ทางแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ หาฟังได้ได้ง่าย แต่แปลกไหมโยม ขนาดหาฟังง่ายๆ คนเราก็ไม่ได้หาฟัง ไม่ได้หาดู โยมลองนึกดูว่า อะไรเกิดขึ้นในสังคมเรา สังคมในอดีตคนต้องเดินทางไปไกลเหลือเกิน กว่าจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เดี๋ยวนี้เสียงแห่งธรรมอยู่ในบ้าน มีไหมมี แต่ไม่ได้เปิดฟังโยม ไม่ได้เปิดฟัง นะไม่ได้เปิดแล้วจะได้ยินได้อย่างไรใช่ไหมโยม เว้นแต่ว่า เสียงนั้นอาจจะลอยมาให้เราได้ยินเอง โดยที่เราไม่ต้องเปิด ก็นับว่าเป็นเป็นบุญเป็นอานิสงส์ ของคนที่ได้ฟังธรรม เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อานิสงส์ของการฟังธรรมนั้นมีมากมายหลายอย่าง สุดที่จะเอามา เล่าให้ญาติโยมฟังให้หมดในเวลาอันน้อยนิดนี้ได้คุณโยม เพราะวันนี้เดี๋ยวต้องอนุโมทนา หลายเรื่อง นะก็ ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ให้สมกับเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัย ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพระอุโบสถ ก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซม ทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมหรือเรียกว่าจวนเนี่ย ก็กำลังจะปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ทางอาคารสามชั้นที่อดีตเคยเป็น สถานที่ให้สมณเณรได้เรียนบาลี เนี่ยก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซมหลังจากที่ทรุดโทรม ผุพังมาเป็นเวลานาน ตอนนี้ก็ปรับปรุงแล้วโยม ก็ได้อาศัยปัจจัยจากญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนา มาณโอกาสนี้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาอีกแล้วคุณโยม อาตมาภาพก็ต้องขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร